ครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอเตาไฟฟ้านะครับ ใช้ทำอาหารหรือว่านวดไก่ครับประคบไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กนะครับ แล้วก็มีปลั๊กมาให้ครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เออพอเสียบปุ๊บนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพัน วัตต์นะครับกำลังไฟฟ้านะครับ นี่ครับมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับห้าระดับครับ เวลาเปิดปุ๊บไฟตัวนี้ก็จะแสดงนะครับแสดงผลว่าเราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ปรับลดได้ครับมีถึงห้าระดับครับตัวนี้ ตัวนี้ในข้อดีนะครับมันจะมีเทอร์โมสตัตนะครับเทอร์โมฟิวส์ครับ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิเกินปุ๊บมันก็จะตัดครับ มันจะไม่ทำให้เครื่องเสียหายนะครับจะมีเทอร์โมฟิวส์ในตัวครับ นะครับเวลาเราใช้จะนวดไก่นะครับหรือว่าต้มน้ำร้อนนะครับเพื่อจะประคบสมุนไพรนะครับ แล้วก็ใช้แบบนี้เลยก็ได้ครับ นะครับ จะเป็นตัว ต้มน้ำครับ สำหรับประคบไก่นวดไก่นะครับ สมมุติว่าน้ำเดือดปุ๊บนะครับ เราก็ออกครับ อ่าแล้วก็เอาตัวนี้ตั้งเลยครับ เอากระเบื้องตั้งครับ นะครับ หรือว่าเราจะอุ่นอุ่นกาน้ำนะครับให้มันร้อนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็วางบนนี้เลยครับ อ่า ครับ ไอผมเปิดสวิตช์มาที่เลขห้านะครับตัวนี้ นะครับอันนี้คือปิด อันนี้คือเลขห้านี่ครับถ้าสมมุติว่าความร้อนมันเกินปุ๊บมันก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับแบบนี้ครับปลอดภัยครับ ถ้าอุณหภูมิลดลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดของมันเองครับ มันจะควบคุมอุณหภูมิในตัวครับ ครับ นี่ถ้าสมมุติว่าเราผ่อนลงครับไออันนี้คือเราเปิดนะครับ สมมุติว่า กระเบื้องพอร้อนพอจะประคบแล้วนะครับเราก็ทำใช้ปกตินะครับตัวนี้ครับนะครับ อ่า แล้วก็เราก็ไปประคบครับไปนวดครับ นะครับ สะดวกสบายครับ รวดเร็วครับตัวนี้ นี่ครับ ใช้นวดประคบครับประคบร้อน นะครับ ถ้าสนใจก็ inbox มาเลยครับ นะครับ แล้วก็ ประคบเลยครับนี่ครับ สมมติว่าเรานวดเสร็จนะครับนะครับ หรือว่าจะเป็นทำอาหารก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ เอากระทะตั้งแล้วทำอาหาร ได้ปกติเลยครับ นะครับ หรือว่าอุ่นกาแฟชงชากาแฟได้หมดครับ สมมติว่าเรานวดเสร็จแล้วนะครับปุ๊บเราพักยกครับ เราจะเอาเข้าสนามครับแล้วก็ตั้งเอาไว้ครับ นะครับ มันก็จะอุ่นในตัวครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นนะครับ สนใจก็ inbox มาเลยครับ ก็ขอจบการนำเสนอเตาไฟฟ้าประประคบไก่นวดไก่เพียงแค่นี้ครับ หรือว่าปรุงอาหารอุ่นอาหารได้หมดครับผม ขอบคุณครับ